มาดูการนวดปลานะครับวันนี้ เห็นไหมครับ ดูความเนียนมันนะครับ ปลาเนี่ยถ้าตีให้ดีนะครับ ต้องนุ่มนะครับ texture นะครับ นุ่มแรกแล้วก็จะไปเด้งอยู่ตรงประมาณกลางๆนะครับ นั่นคือปลาแท้นะครับ ถ้าเด้งแต่แรกเข้าไปเลยเนี่ย บางทีอาจจะมีใส่แป้งนะครับ อันนี้บอกไว้แต่ไม่ใช่บางเจ้านะครับ บางเจ้าเขาก็ไม่ใส่แต่เขาตีแข็งก็แล้วแต่ แต่ว่าเนื้อสัมผัสไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ แต่ที่ร้านเนี่ยเราจะตีให้ละมุนนะครับ เวลาเรากินแล้วมันจะนุ่มนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยละเอียดนะครับ ไม่ไม่หยาบนะครับ เนื้อไม่หยาบ ปลาเนี่ยถ้าตีให้ดี ตีเป็นนะครับ เนื้อจะไม่หยาบนะครับ เคี้ยวแล้วจะลื่นนะครับ แล้วก็นุ่ม คือมันจะมี texture หลายอย่างเลยของลูกชิ้นปลาถ้าอร่อยนะครับ ก็แวะมาทานกันได้นะครับ ง้วนลูกชิ้นปลาลาดกระบังซอย สิบสอง นะครับ จอดรถได้หน้าร้านเลยนะครับ ขอบคุณครับ